สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่บอกกันเลยว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเนี่ยเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับ เหตุการณ์นี้เองเนี่ยจะย้อนกลับไปที่ประเทศอินเดียสมัยที่ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษอยู่นะครับผมหรือเรียกชื่อในตอนนั้นเนี่ยว่า British Raj นั่นเองครับอินเดียเนี่ยถูกยึดโดยอังกฤษก็จริง แต่ไอการยึดเนี่ยเป็นสิ่งที่อังกฤษเก่งครับ การปกครองเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับผมมันต้องมาปกครองกับคนที่มีวัฒนธรรมต่างกับตัวเองมากเนี่ยการจะแก้ปัญหาอะไรให้กับประชาชนน่ะมันก็ทำได้ยากนะครับ และอาจจะไม่ได้เข้าใจดีนัก และอาจจะทำให้โดนหลอกได้ครับเหตุการณ์นี้เองเนี่ยเป็นที่มาของคำว่า Cobra Effect นะครับผมซึ่งก็ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ใช้กันในหลากหลายวงการมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในการใช้ชีวิตปกติในบริษัท หรือแม้แต่ในการวางแผน marketing หรืออื่นๆอีกมากมาย วันนี้แหละจะพาทุกคนมารู้จักเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดคำว่า Cobra Effect ขึ้นมา แล้วก็ Cobra Effect นั้นคืออะไรกันแน่ เหตุการณ์นี้มันมีอยู่ว่าณตอนนั้นเองอังกฤษเนี่ยก็ได้ปกครองกรุงเดลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและการปกครองเนี่ยมันก็ต้องดูแลทั้งคนอังกฤษดูแลทหารอะไรต่างๆ ที่เข้าไปอยู่ในกรุงเดลีแล้วก็รวมไปถึงทั่วทั้งอินเดียเลยนั่นก็คือ British Raj ถูกไหมแต่ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยอังกฤษก็ต้องดูแลคนอินเดียที่อยู่ในประเทศอินเดียด้วยนะครับไม่ใช่ว่าดูแลแต่คนของตัวเองเนาะนี่คือหน้าที่ของการปกครอง แล้วมันได้มีเหตุการณ์การระบาดของงูเห่าขึ้นมาครับซึ่งงูเห่าเนี่ยเป็นงูที่อันตรายเนาะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอังกฤษก็ต้องหาทางจัดการกับงูเห่าครับแต่จะส่งทหารไปไล่จัดการงูเห่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะเล็กจนเกินไปสำหรับทหาร แล้วก็อาจจะยากมากๆต้องใช้บุคลากรต้องใช้กำลังทรัพย์เยอะครับอังกฤษเองเนี่ยก็เลยอยากจะให้คนในอินเดียเนี่ยมาช่วยจัดการปัญหานี้ด้วย แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ให้ชาวบ้านเนี่ยจู่ๆมาช่วยกันล่างูเห่ากัน อังกฤษเนี่ยนะครับผมก็เลยคิดว่างั้นเราตั้งค่าหัวงูเห่าดีกว่า ให้คนเนี่ยไปล่างูเห่ามา แล้วก็เอางูเห่าเนี่ยมาแลกเงินได้นะครับผมก็จะทำให้ลดจำนวนงูเห่าลงได้อย่างเร็วมากๆ แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นคนอังกฤษ หรือว่าคนอินเดียเองก็ตาม แผนการนี้ได้เริ่มต้นขึ้นครับและในตอนแรกๆเนี่ยก็มีคนเอางูเห่าเนี่ยมาแลกเป็นเงินนะจำนวนเยอะเลยนะครับผมมีคนออกไปล่างูเห่ากันเต็มไปหมดจนล่ากลายเป็นอาชีพเลยนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยงูเห่าก็ลดลงจริงตามที่อังกฤษเนี่ยได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับผมแต่แทนที่ภารกิจนี้นั้นมันจะสำเร็จครับมันกลับกลายเป็นว่าแม้ว่าเราจะไปเดินตามสถานที่ทั่วไปเนี่ยจะไม่เจองูเห่าแล้วนะครับผมจะไปเดินในป่านิดหน่อยก็ไม่ได้อันตรายอะไรเหมือนแต่ก่อนแล้วที่มีงูเห่าอยู่เต็มไปหมดระบาดอยู่ทั่วทุกที่ไปเลยแต่ทำไมกันนะยังมีเหล่าชาวบ้านยังมีเหล่านักล่างูเห่าเนี่ยเอางูเห่ามาแลกเงินแลกเงินแลกเงินได้เรื่อยๆจนหลายๆคนเนี่ยตั้งตัวกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยไปเลยนะครับ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวมันก็ได้ปรากฏออกมาว่าไอ้งูเห่าเนี่ยถูกล่าจนจะหมดก็จริง แต่ทว่าก็มีชาวบ้านหัวใสหลายๆคนเนี่ยนะครับงั้นเราก็เอางูเห่าที่จับมาได้เนี่ยไปส่งแค่จำนวนหนึ่งไอ้ที่เหลือเนี่ยเอามาทำฟาร์มงูเห่าเลยนะครับพองูเกิดมาโตสักพักหนึ่งก็เอาไปให้อังกฤษนะครับผมขึ้นเงินมาแล้วก็ไอ้งูตัวที่เหลืออยู่เนี่ยก็ออกลูกออกหลานอะไรกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็กลายเป็นธุรกิจเลี้ยงงูเห่าและมีคนซื้อเพียงคนเดียวนั่นก็คือรัฐบาลอังกฤษกองทัพอังกฤษนั่นเองครับทำให้อังกฤษเนี่ยเสียเงินจำนวนมากมายมหาศาลและสุดท้ายก็ต้องยกเลิกนโยบายนี้ลงก็นับได้ว่าจากนโยบายนี้เองเนี่ยทำให้มีชาวอินเดียหลายคนร่ำรวยมากๆจากการหลอกอังกฤษจนเปื่อยเลยนะต้มจนเปื่อยเลยแหละก็ร่ำรวยกันเป็นแบบเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาเลยนะครับก็นับได้ว่าเป็นความเสียรู้ของอังกฤษจนในเวลาต่อมาเองเนี่ยเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยก็ถูกอธิบายด้วยคำว่า Cobra Effect ซึ่งก็มีรากฐานมาจากเหตุการณ์นี้นั่นแหละนั่นก็คือการที่เราทำอะไรเนี่ยแก้ปัญหาแบบขวานผ่าซากจนเกินไปครับไม่ได้คิดถึงผลที่จะตามมาในอนาคตอย่างใน Marketing เนี่ยก็มีการใช้อยู่เป็นประจำนะครับผมมีการเอามานั่งวิเคราะห์ว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีไหมตัวอย่างเนี่ยก็อาจจะมีแบรนด์รถยนต์ทาทาของอินเดียที่ต้องการจะขายรถยนต์ราคาถูกออกมาก็ประกาศไปเลยว่าเนี่ยรถยนต์ราคาถูกที่สุดในโลกนะแต่กลายเป็นว่าผู้คนเนี่ยมีรถอะนอกจากจะเอาไปเดินทางแล้วอะก็ยังใช้มันเป็นเครื่องหมายในการโชว์ความร่ำรวยของตัวเองถูกไหมเมื่อมันถูกประกาศว่าเป็นรถยนต์ที่ถูกที่สุดเนี่ยก็ทำให้คนก็ไม่ค่อยอยากซื้อสักเท่าไหร่เพราะว่าซื้อไปก็อวดใครไม่ได้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้รถยนต์รุ่นนี้มันถูกที่สุดไงเพราะฉะนั้นมันแปลว่าแกไม่มีตังค์ก็ทำให้ยอดขายเนี่ยไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะเป็นเหตุการณ์อื่นๆเนี่ยแจกของให้คนอื่นไปกลายเป็นว่าคนอื่นอาจจะเอาของที่เราแจกเนี่ยไปขายต่อทำกำไรได้มากมายมหาศาลทำให้ไอ้การแจกไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรดีสักเท่าไหร่ต่อแบรนด์อะไรแบบนี้เลยนะก็เป็นศัพท์ที่ common มากๆปกติมากๆในการทำ marketing ต่างๆนะครับแล้วก็นอกจาก marketing เองเนี่ยอาจจะรวมไปถึงเหตุการณ์อื่นๆเช่นนโยบายต่างๆอย่างทางรัฐบาลจะออกอันนี้มาเนี่ยมันจะส่งผลดีมากกว่าผลเสียไหมหรือส่งผลเสียมากกว่าผลดีก็เอาเหตุการณ์ตรงนี้มาตั้งต้นกลายเป็นกรณีศึกษาได้นะครับผมก็นับได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่อังกฤษเนี่ยเสียรู้ต่อชาวอินเดียเป็นอย่างมากแล้วก็ได้สร้างเศรษฐีให้กับทางฝั่งของอินเดียแล้วก็ได้สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับทหารอังกฤษกองทัพอังกฤษรัฐบาลอังกฤษในตอนนั้นเป็นอย่างมากเลยนะครับผมก็คิดดูดิถูกเอามาเล่าจนถึงปัจจุบันนี้ครับกับเหตุการณ์ที่เรียกว่า Cobra Effect นั่นเองหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับเหตุการณ์นี้เองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการสู้รบไม่ได้เป็นแบบอาวุธร้ายแรงไม่ได้เป็นแบบสงครามอะไรแต่อย่างใดนะครับผมแต่ผมก็คิดว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในประวัติศาสตร์ก็เลยได้มีโอกาสหยิบยกมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันยังไงในวันนี้นะครับผมกับผมขอลาไปก่อนกับรายการ History World นะครับหากท่านผู้ชมอยากได้อะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาเลยนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ 1 ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม 100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ